เสนอโดยโออิชิกรีนทีนินจารสงาดำและถั่วแดงญี่ปุ่น
สำหรับภารกิจประจำสัปดาห์ BB Soldier พวก คุณ คือ ผู้ ชนะ
สิ้นเสียงประกาศจากบิ๊กบราเธอร์สมาชิกทุกคนโห่ร้องออกมาด้วยความดีใจเพราะความสำเร็จของภารกิจนี้ทำให้พวกเขามีงบประจำสัปดาห์เพิ่มขึ้นถึง 80% และนั่นคงไม่มีค่าเท่ากับสิ่งอันเป็นสัญลักษณ์แห่งความมุมานะพยายามความอดทนที่พวกเขาทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจให้กับภารกิจ BB Soldier ที่ครูฝึกนำมามอบให้
เหมือนหมวกใบนั้นเป็นแบบใบรับปริญญาใบหนึ่งเลยอะแบบเสร็จสิ้นภารกิจเนี่ยนุ้ยก็ถือว่านุ้ยชนะแต่ตัวเองละพอนุ้ยได้มารับคำประกาศว่านุ้ยชนะอีกนุ้ยก็แบบยิ่งดีใจมากๆแบบจนอึ้งแบบโอ้โหเราทำได้แล้วอะไรเงี้ย
มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจอะค่ะที่จะอยู่กับเราตลอดไป
ภูมิใจ พอคุณครูสวมหมวกให้เนี่ย มันเหมือนกับแบบว่าเราได้ผ่านช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าฝึกความอดทน
ภาพคือจะย้อนตั้งแต่แบบ เราลำบากขนาดไหนที่30
จะสัมผัสได้เลยตอนจับมือเป็นการจับมือที่หนักแน่นและมั่นคงทำให้รู้สึกตัวเรามีความฮึกเหิมมีพลังแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น
ความสำเร็จจากภารกิจ BB Soldier ทำให้งบประจำสัปดาห์มีมากถึง 6,930 บาท ซึ่งส่งผลให้ยอดรวมของกองทุน BB อุปถัมภ์เพิ่มขึ้นเป็น 19,145 บาทอีกด้วยและนี่คือบรรยากาศการสั่งอาหารหลังจากผ่านภารกิจ BB Soldier ไม่ทันข้ามวัน
มาละ2 กิโล ขนมปัง10ซีอิ๊วดำ3ซีอิ๊วขาวอยากได้สีจังเลย
เอาอย่างนี้นะขอเติมให้เป็นแบบนี้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวเงินจะพลาด ใครป๋าไปจัดการลอกนุ้ยนะลอกตรงนี้ไปให้เป๊ะเลยนะเพราะเวลาจะหมดแล้วเราต้องไว้ใจคนอื่นปุ๋ยเราทำของงานของเราเดินงานเราต่อ
ปลากระพงแดง2 กิโล
เห็นไหม
ขณะนี้สมาชิกทุกคนยังมีเวลาอีกเพียง5 นาที
สีดำสั่งแค่นี้เลยสั่งแค่นี้เลยไม่ทันแล้วเดี๋ยวมันจะพลาดอีกสั่งไปเลยช่างมัน เดี๋ยวพี่ดู
ไม่ทันเพิ่ม
ไม่เอาอย่าเพิ่มอย่าเพิ่มต้องไปเดี๋ยวนี้ด่วนเติมให้เหมือนตรงนี้เป๊ะเป๊ะเข้าใจไหม
อ้าวต่อจาก
เติม
กระดาษทิชชู่
เราต้องไว้ใจซึ่งกันและกัน
สีดำนะคะเท่าไหร่คะเบอร์เดย์
วุ่นวายมากกว่าภารกิจอีกอะสำหรับพวกผู้หญิงเนี่ยแบบ ต่างคนต่างอย่างนู่นนี่แบบอะไรก็ไม่รู้มันวุ่นวายมากๆอะเรา ผมแค่นั่งฟังอะผมไม่เคยพูดนะผมแค่นั่งฟังแล้วแบบยังปวดหัวแทนอะ
คนคนเดียวจะทำทุกอันจะทำทุกงาน คนคนเดียวจะทั้งเขียนจะทั้งจดจะทั้งดูราคา เขาไม่ไว้ใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังขาดความเป็นผู้นำนะคะที่ครูสอนซึ่งเราก็ยังกลับมาอีกแล้วเหมือนแบบเหมือนยังไงหนูคิดว่าไม้อ่อนนะมันดัดง่ายนะ
ผมก็อยู่เฉยๆก็ได้แต่มองทำตาปิบๆครับ
คิดว่าทุกคนคือตัวปัญหาครับ ต้องวางแผนกันใหม่
หลังความสับสนวุ่นวายสงบลงสมาชิกเริ่มมีการพูดคุยถึงภารกิจที่ผ่านมาโดยนกได้หยิบยกเรื่องของเบิร์ธเดย์ที่แอบไปกินน้ำจากสายชำระในห้องน้ำมาเป็นหัวข้อสนทนากับนุ้ยบอมเบย์และหวาน
แล้วฉันบอกว่าพี่นกหนูหิวน้ำหนูไม่ไหวแล้ววะ พี่นกบอกว่าเบิร์ดเดย์แกกินไม่ได้นะน้ำประปาถ้าแกกินอ่ะถ้าครูฝึกเห็นแกกระโดดน้ำโทษฉันจำได้มันพูดมันขู่ฉันก็คิดวันนั้นมีใครพูดเข้าหูฉันไม่รู้ว่าครูฝึกอ่ะเขาดูเราทุกไอ้นี่เลยทุกกล้องเลยอะไรอย่างเงี้ย
แกอ่ะขี้ขลาดกลัวเขาทำโทษแต่แกดันกล้าหาญกินได้นะ
ก็ฉันไม่ชอบบทลงโทษ
คือถ้าเขาบังคับให้ฉันกินน้ำนะแล้วให้ฉันวิดพื้นฉันวิดพื้นนะ
ฮะ ไม่นะป่าหนูล้างแล้วนะเราแล้วก็จ่องอย่างเงี้ยหนูไม่ได้อมไปอย่างนี้แน่ เออผิด
ไม่ได้ผิดมึงโง่ ไม่ผิดหรอก
แม้ฉันก็กินแค่สองอึก
แต่ผิดไปช่วยชีวิตเลยนะ
มันก็ช่วยประทังชีวิตฉันนะ
ตอนไปช่วยชีวิตเลยนะเรื่องนี้ฉันก็บอกแล้วนะว่าฉันปากโป้งมันก็เล่าให้ฉันฟัง
ฉันลืม อย่าให้ยืมนะถ้าอย่างนั้นอะ
ไว้ เอาหมอนเนี่ยปอกหมอนไปใส่
ลุก มันเป็นสัญลักษณ์เตือนรับอีเมลไปถึงมา
แอะ
รับอีเมลก่อน
แล้วอย่าไปกินน้ำนะค่ะ
อยู่น้ำมาดิน้ำเปล่าหมด
สนับสนุนโดยโออิชิกรีนทีนินจา เครื่องสำอางชีเน่ มาม่าต้มยำกุ้ง
ก็เลยแบบ ก็ใช่ไอ้นี่ก็กลัวมันก็กลัวไอ้นี่ก็กลัวไอ้นี่นอนไม่หลับว่าตัวเอง จะเป็นผู้ต้องออกต้องได้ออกจากบ้านนะคะ